สวัสดีครับทุกท่านนะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปเกือบเดือนนะครับ วันนี้ก็ จะมาอัปเดตนะครับ รถไฟความเร็วสูงนะครับ ประจำวันที่ 6 เมษายนนะครับ ปี 2567 นะครับผมนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาอัปเดตนะครับ การก่อสร้างนะครับ สถานีรถไฟความเร็วสูงนะครับ การก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงสระบุรีนะครับผม วันนี้เราจะพาเดินทางไปที่ สถานีรถไฟความเร็วสูงแห่งใหม่นะครับ ของ จังหวัดสระบุรีนะครับ โดย จะห่างจากสถานีเดิมนะครับ ประมาณ 2 กิโลเมตรนะครับทุกท่านนะครับ โดยที่สถานีความเร็วสูงแห่งใหม่นะครับ ก็จะอยู่ที่ ตรงข้ามกับที่ ว่าการจังหวัดสระบุรีนะครับ นะครับ จะห่างจากสถานีเดิมประมาณ 2 กิโลเมตรนะครับทุกท่านนะครับ ทีนี้เราจะไปดูการอัปเดตกันนะครับ นี่นะครับ เรากำลังจะเข้าไป ที่พื้นที่ก่อสร้างนะครับ วันนี้ลงรถไฟไปแล้วนะครับ ก็ กำลังจะพาทุกท่านเดินทางเข้าไปนะครับ
ไม่ยอมจะยกแขนเลย
แต่ก็จะถ่ายได้แค่บางจุดเท่านั้นนะครับ เพราะว่า
นี่ครับเรามาดูสถานีสระบุรีแบบ exclusive กันเลยครับ
พื้นที่การก่อสร้างจริงๆเรา ไม่ค่าเข้าไปเยอะนะครับก็จะส่องถ่ายอยู่ไกลๆให้ทุกท่านได้ดูนะครับ
วันที่ลุงพามานะครับ
นะครับ นี่ก็จะเป็น
นี่ครับผมก็ อันนี้ก็จะเป็นการก่อสร้างสถานีสระบุรีครับก็อยู่ตรงข้ามกับ
ทางเข้าไปสถานี รถไฟความเร็วสูงแห่งใหม่สระบุรีนะครับโดย
ที่ว่าการไม่ใช่
จะ สร้างรวมกันนะครับทั้งรถไฟความเร็ว
ศาลากลางใช่ไหมลุง อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเป็นอะไร
ปานกลางนะครับแล้วก็
อะไรนะ
รถไฟความเร็วสูงนะครับ จะอยู่ด้วยกันเลยนะครับ ทุกท่านนะครับ
เอาเพียวเหรอ
โดยที่
ไม่ใช่
ความเร็วสูงจะอยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็ ความเร็วปานกลางก็จะ
บนตะปู
อยู่ข้างล่างนะครับ
ขออนุญาตเดี๋ยวได้ลงนะอยู่บนหัวลุงเลย
ทุกท่าน นะครับ ตอนนี้นะครับอยู่ภายใต้สัญญาที่
นี่เราเข้ามาในเขตพื้นที่ก่อสร้าง
4-7 นะครับ ช่วงแก่งคอยสระบุรีนะครับ รับผิดชอบโดยบริษัท Civil Engineering นะครับนี่ก็
ไม่รู้ว่าเราจะวิ่งไปได้ไกลขนาดไหนครับ
เป็นความคืบหน้าคร่าวๆครับผม
เพราะว่า เขาจะอนุญาตให้เราเข้าไป
นี่ครับเรากำลังจะเดินทางเข้าไปแล้วครับ
แต่เราก็คง
นี่ครับผมอาจจะเห็นว่ามีความคืบหน้าตอนนี้นะครับ ก็ มีการ ยกคานทางวิ่งนะครับ
นี่ครับ
ขึ้น ข้างบนก็เยอะแยะแล้วครับ นี่ครับ มีการ ตั้งเสานะครับ ต่อหม้อนะครับ เยอะนะครับ นี่นะครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะครับ นี่ครับช่วงนี้
น่าจะคงเข้าใกล้ได้ประมาณนี้ละมั้งลุง
นะครับ โดย
ตรงรถเราก็ได้จอดตรงรถก็ได้
สถานีความเร็วสูงแห่งใหม่ตัวนี้นะครับ จะอยู่ตรงข้ามกับที่ว่าการจังหวัดนะครับสระบุรีนะครับจะอยู่ข้างๆคลองเพียวนะทุกท่านนะครับ
ใช่ครับ เราคงเข้าไปไกลกว่านี้ไม่ได้ รถจะหลุด
เวลาสร้างเสร็จผมคิดว่าน่าจะบรรยากาศดีนะครับร่มรื่นนะครับ มีน้ำอยู่ใกล้ๆนะครับ นี่ก็เป็น
เนี่ยครับ
พื้นที่รอบๆครับทุกท่านนะครับ นี่ครับ นี่เป็นพื้นที่รอบๆนะครับ
สถานีรถไฟความเร็วสูงนะครับ ของสระบุรี
นี่ก็จะเป็น
นี่นะครับ เราเข้าไปในไกลกว่าพื้นที่
นี่ครับ ก็
นี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าอันนั้นเป็นพื้นที่ก่อสร้างใหญ่นะครับ
มีการเอา ปั้นจันเข้ามานะครับตอกเสาเข็มนะครับ
จะเกิดอันตรายนะ เพราะว่าเราไม่ได้
สำหรับตัว
การอบรมเราก็คงถ่ายได้แค่นี้
พื้นที่การสร้างอาคารนะครับ
นี่นะ
ตอนนี้ก็
นี่จะเห็นว่าพี่ๆเขากำลังก่อสร้างครับใหญ่โตมากครับ
ส่วนเสา ตอหม้อนะครับสำหรับ วางรองคานทางวิ่งนะครับก็มีการสร้างไปเยอะนะครับส่วนตัวอาคารนะครับตอนนี้ก็
อลังการมาก โอ้ใหญ่โตนะลุงนะ
กำลังเข้าพื้นที่นะครับเคลียร์หน้าดินนะครับ
สถานี สระบุรีนี่ใหญ่มากเลยนะ
แล้วก็มีการ ตอก
นี่นะครับ อันนี้เป็นทางวิ่งเนาะ นะครับ แล้วก็
เช็คดินเช็คอะไรพวกนี้นะครับ
นี่ครับ ตรงสถานีกำลังตอกเสาเข็มนะครับ
ตอกเสาเข็มนะครับนี่ครับ
นี่ครับปั้นจัน
ก็มีการเข้าพื้นที่นะครับมีการ วางหน้าดินตอกเสาเข็มอะไรพวกนี้นะครับตอนนี้นะครับก็เริ่ม
พี่เขากำลังทำงาน
คืบหน้าเป็นระดับระดับนะครับทุกท่าน นี่ครับผม สถานีความเร็วสูงแห่งใหม่ครับผม โอ้แต่ดูท่าทางน่าจะใหญ่อยู่นะครับนี่
ขนาดใหญ่โตมโหฬารนะครับ
นะครับ นี่แล้วก็
สุดนะครับ
ถ่ายให้ดูนะครับ
นี่เสาใหญ่มากครับโอ้โห เห็นอยู่ทางรถไฟตอนแรกคิดว่า
ไม่กล้าเดินเข้าไปเยอะครับเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ก่อสร้างนะครับมันอันตรายมากนะครับเราไม่ได้
อันนั้นนี้จริงๆใหญ่มากนี่
อันนี้เราเข้ามาโดยที่ไม่ได้รับการขออนุญาตด้วยนะครับเราก็เลย
น่าจะเป็น เสารางไฟกับทางรถไฟ
ถ่าย
ใหญ่โตมาก
ในแค่บางส่วนนะครับแล้วอุปกรณ์ safety เราก็ไม่ได้มีเลยครับไม่กล้าเข้าไปนะครับเดี๋ยวจะ
มีผู้รับเหมานี่
โดนวาวนะครับนี่ครับ ก็เลยทำได้ถ่ายแค่รอบๆอย่างนี้นะครับ
เดี๋ยวผมซูมเข้าไปดู
ก็พอหอมปากหอมคอนะครับพอให้ทุกท่านได้ดูความ ก้าวหน้าของประเทศไทยนะครับนี่ครับ
เครื่องจักรกำลังทำงาน
เห็นไหมฮะเครื่องจักรก็
ตรงสถานีสระบุรีจะอยู่ตรงนั้นนะครับ
วิ่งกันได้ลืมนะครับ ผมก็
ตรงที่กำลังทำงานกันซึ่งต้องปั๊ม
ถ่ายแค่พอประมาณนะครับ นี่นะครับทุกท่าน ก็เป็นสภาพ ความ คืบหน้านะครับณช่วงเดือนเมษายนเนาะนะครับ
โตมโหฬารมา
ก็ปีนี้ภายในสิ้นปีก็ น่าจะมีพวก ตัวโครงสร้างอาคารก็น่าจะ
อันนี้เป็นคลอง เป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ
ขึ้นมาสักนิดนึงนะครับผมว่านะครับไม่น่าจะเสร็จปีนี้หรอกครับ
ตรงข้างหน้าของเราก็จะเป็น
น่าจะใช้เวลาเป็นปี2 ปีเลยนะครับนี่ครับ
ที่เรานั่ง เป็นศาลากลางนะครับ
แต่ว่าโซนนี้ก็
ของจังหวัดสระบุรีนะครับ
ถือว่าค่อนข้างคืบหน้ามาเร็วนะครับ
ก็อยู่ห่างจากสถานีรถไฟเดิมมาประมาณ2 กิโลเมตรนะครับ
นี่ครับ
นี่มันก็จะมีคลอง
นี่ครับที่ผมบอกว่ามันอยู่ข้างๆคลองเพียวนะครับติดแม่น้ำนะครับ
ทำงาน ผมไม่กล้าขี่เข้าไปไกลกว่านั้นครับ
นี่ เย็นสบายนะครับเวลาสร้างเสร็จโอ้ผมว่าเย็นสบายเลยตรงนี้นะครับอยู่ใกล้ คลองเพียวด้วยนะครับทุกท่านนะครับ แล้วก็นะครับที่ตรงข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับตรงนั้นก็จะเป็น จังหวัดนะครับที่ศาลากลางจังหวัดนะครับนี่ครับนี่ครับที่มองทะลุไปเนี่ยนะครับ อ่ะ โอเคนะครับเราก็จะ เดินทางกลับออกมาแล้วนะครับนี่ครับก็จะ ถ่ายตอนขากลับให้ทุกท่านดูอีกรอบหนึ่งนะครับนี่ ก็อันนี้ครับความคืบหน้าก็จะ ประมาณนี้ครับผมนะครับ เสา ตอหม้อนะครับการวางคานทางวิ่งนะครับเป็น อันนี้จะแยกเป็น2เลนไปเลยนะครับจะไม่ได้รวมเลนกันเหมือน ทางวิ่งปกตินะครับเพราะอันนี้มันเป็นทางแยกเข้าออกสถานีนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็น ทางวิ่งที่ไม่ได้วิ่งเข้าสถานีมันก็จะเป็นเสาเดียวนะครับแล้วก็ รวมทั้ง2รางไว้ด้วยกันนะฮะ นี่ครับ ก็จะเป็นนี่ครับเห็นไหมศาลากลางจังหวัดอยู่นั่นนะครับที่เราเห็นผ่านมาเมื่อกี้ครับผม นี่ครับผม นี่ก็จะเป็น ช่วงขากลับแล้วครับนี่ผมกำลังเดินทางกลับแล้วนี่ครับ ก็เป็นความคืบหน้าคร่าวๆนะครับทุกท่านนะครับ ของ การก่อสร้างสถานีความเร็วสูงสระบุรีเนาะนะครับ ยังไงก็ขอบคุณ ทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามรับชมในคลิปมาตลอดนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับทางช่องไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับเดี๋ยวผมก็จะ มาอัปเดตให้ทุกท่านได้ดูเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับทางช่องนะครับก็ ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับ EP หน้านะครับสำหรับ EP นี้นะครับก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณครับ